สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์ เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 59 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระราชอนุชาร่วมพระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระเชษฐาร่วมพระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในเวลาที่พระองค์ประสูตินั้นได้มีฝนดาวตกเต็มท้องฟ้า และสามารถมองเห็นได้ในพระนคร ชาววังจึงออกพระนามว่าทูลกระหม่อมดาวร่วง พระนามของพระองค์เป็นที่มาของชื่อโรงพยาบาลศิริราช ประสูติเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2428 ณ พระที่นั่งบรมราชสถิตยมโหฬาร ห้องเขียว วันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2430 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์ ประชวรด้วยโรคบิด พระอาการทรุดลงและสิ้นพระชนม์ ณ พระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬาร พระชนมายุเพียง 1 ปี 6 เดือนเท่านั้น เป็นที่โศกเศร้าแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกำหนดงานพระเมรุณท้องสนามหลวง พระเมรุ 5 ยอด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเป็นพิเศษ และโปรดเกล้าให้ใช้สิ่งของสร้างเป็นไม้จริง ด้วยมีพระราชประสงค์ว่าเมื่อเสร็จการแล้วจะพระราชทานแก่โรงพยาบาล เมื่อเสร็จการพระเมรุแล้วโปรดเกล้าให้รื้อพระเมรุไปสร้างเรือนคนไข้ได้จำนวน 4 หลังภายในโรงพยาบาล และพระราชทานเครื่องเรือน เครื่องใช้ทั้งปวง ให้แก่โรงพยาบาลวังหลัง พร้อมพระราชทานนามโรงพยาบาลวังหลังใหม่ว่า โรงพยาบาลศิริราช